ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสี มาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปน อนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติไทยได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวล อนาคต ของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
เพลงธงชาตินะคะ 9:30 นเรามาฟังพร้อมใจกันนะคะเป็นเพลงดีๆนะคะช่วยกันค่ะคนไทยให้ปลุกจิตสำนึกให้คนไทยมารักกันนะคะเพลงดีๆแบบนี้นะคะเป็นการประพันธ์ของคุณหลงลงลายนะคะและเวอร์ชันนี้นะคะเป็นเวอร์ชันในการทำงานของ V Trio นะคะมีดร.เป้นะคะมาช่วย conduct ทำให้เพลงนี้น่าฟังมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นต้องขอขอบคุณนะคะประธานนะคะมูลนิธินะคะ เชิดชูธงไทยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะคะสามารถทำความดีนะคะตามที่ตัวท่านเองเนี่ยนะคะถนัดขึ้นมานะคะเพื่อให้นะคะ ประเทศไทยของเรานั้นมีความรักและก็ความสามัคคีกันด้วยนะคะแล้วเพลงนี้ฟังแล้วก็โอ้โหแบบว่าเพราะมากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้เลือกเพลงคลาสสิกมาให้คุณได้ฟังกันนะคะเดี๋ยววันหลังจะเลือกเวอร์ชั่นของกองทัพเรือนะคะแล้วก็ความน่ารักน่ารักนะคะของน้องๆนะคะโรงเรียนววนะคะวัฒนาวิทยาลัยมาให้คุณได้ฟังกันด้วยเลยทีเดียวนะคะเราคนไทยนะคะทำสิ่งดีๆที่เราทำได้เพื่อประเทศไทยของเรานะคะเพราะอย่างเช่นเดียนเองนะคะก็เป็นดีเจนะคะก็อยากจะเลือกเพลงดีๆให้คนไทยเนี่ยได้มารักกันแล้วก็สามัคคีกันนะคะ V Trio นะคะก็เป็นศิลปินนะคะก็มาบรรเลงกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่จะสร้างสันติสุขนะคะทำให้สันติสุขนั้นคืนมานะคะธงไตรรงค์ของเราเนี่ยนะจะได้ไม่ต้องโบกสะบัดแล้วก็ไม่ต้องเหงาไม่ต้องเศร้าใจนะคะเพราะว่ายังมีคนไทยที่รักประเทศจะทำความดีกันต่อไปด้วยเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะนี่แค่อรุณสวัสดิ์นะคะก็เรียกว่า empower กันเต็มที่เลยทีเดียวนะคะวันนี้ขออนุญาตเป็น I'm every woman นะคะต้องบอกว่าวันนี้ต้องเชิดชูนะคะพลังของผู้หญิงนะคะผู้เป็นผู้นำนะคะระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกนะคะอยากจะให้คุณได้มาชื่นชมพลังของผู้หญิงนะคะที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะให้ลองได้ชื่นชมกันค่ะ
Woman, I can hardly express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt. And woman, I will try to express my inner feelings and thankfulness for showing me The meaning of success. Ooh, well, well. Do, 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 do. Ooh, well, well. Do, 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 do. Woman, I know you understand the little child inside the man. Please remember my life is in your hands, and woman, hold me close to your heart. However distant, don't keep us apart. After all, it is written in the stars.
หลายคนสงสัยกับผมของดิฉันนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยจะเข้ากับเรื่องของสตอรี่ที่เราจะได้พูดกันนะคะ แต่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้นะคะรวบรวมนะคะเอาเพลงของสุภาพสตรีนะคะผู้มีอิทธิพลนะคะต่อคนในประเทศของเรานะคะ นั่นก็คือสมเด็จพระราชินีสุทิดานะคะ ที่พระองค์เนี่ยนะก็เป็นวีรสตรีขึ้นมานะคะ เป็นที่เรียกว่าเป็นนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นขวัญใจของประชาชนชาวไทยนะคะ ก็รักแล้วก็ชื่นชมนะคะในความกล้าหาญและก็เด็ดเดี่ยวของพระองค์นะคะ เห็นไหมคะผู้ชมคุณฟังที่รักค่ะถ้าเกิดคุณได้เห็นนะคะในตัวมิวสิกวิดีโอที่ได้ทำขึ้นมาให้คุณได้ดูเลยนะ นี่คือสิ่งที่เป็นไปนะคะในโลกปัจจุบันนี้วันนี้ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ที่อเมริกาและแน่นอนจะมีผลนะคะต่อชีวิตของพวกเราด้วยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ทราบความลับแล้วนะคะว่าโอ้โหนะคะสาเหตุที่พระองค์ท่านเนี่ยนะคะทรงคล้องพระกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเพื่อเป็นการนะคะ พิทักษ์นะคะทำหน้าที่ในฐานะราชองครักษ์อันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะถือว่าโอ้โหอันนี้เป็นสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะนอกเหนือจากเราจะได้ยินนะคะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะเรื่องของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะคะที่ได้ลบนะคะเคียงบ่าเคียงไหล่นะคะของพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ได้ใส่พระองค์เองเนี่ยนะเข้ามากันระหว่างที่ของ้าวเนี่ยนะคะในการทำศึกขึ้นมาเนี่ยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างของพระองค์ก็เลยขาดสะพายแล่งนะคะและนี่ก็คือวิถีนะคะที่นะคะสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยนะคะได้ทรงการถวายอารักขาแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะก็เป็นเรื่องที่ประทับใจประชาชนชาวไทย มากๆเลยนะคะขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะอย่างที่บอกว่า moment นี้เป็น moment ที่สำคัญเพราะว่ามีผู้หญิงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะสุภาพสตรีนะคะต่อไปนี้อีก2คนเนี่ยมาจากอเมริกานะคะเป็นผู้ที่กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะในอเมริกานะคะวันก่อนหน้านี้นะคะเราพูดถึงว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะก็นะคะประธานาธิบดีทรัมป์ก็โอเคยอมรับความ พ่ายแพ้แบบเงียบๆและยอมรับในชัยชนะของประธานว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่คือโจไบเดนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะเราจะเห็นกันเลยนะคะว่านะคะเห็นไหมคะว่าผู้หญิง2คนนะคะผู้หญิง1คนกับผู้หญิงอีก1พระองค์ที่ไม่ได้ทำการนัดหมายเลยแต่ว่าเธอนะคะ แต่ว่านะคะพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ด็อกเตอร์นะจิลไบเดนเนี่ยทำหน้าที่ของเธอคือในการที่เป็นอารักขา protect her man แม้กระทั่งโอ้โหสื่ออเมริกาผู้หญิงอเมริกาทุกคนตอนนี้ชื่นชมนะคะที่ได้เห็นแบบว่าก่อนหน้านี้ที่การกระทำของดร.จิลที่แบบว่าเวลาที่นะคะท่านประธานาธิบดีนะคะโจไบเดนขึ้นมาหาเสียงแล้วก็มีคนที่แบบว่า protest เขาเรียกว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามต่อต้านแล้วก็ขึ้นมาบนเวทีหลุดมาจาก security ที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมก็อันดับแรกเลยก็แบบนี่ดร.จิลไบเดนก็ดันดันดันออกไปเอ้ย get out get out ออกไปแล้วก็แบบยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยตลอดเวลาเลยเนี่ยนะก็เป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นนะเราก็ได้พูดไปแล้วตอนนั้นแต่เห็นไหมคะว่าสิ่งเนี่ยนะคือสิ่งที่คือความเป็นสุดยอดนะในการกระทำโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรกับผลที่จะได้แต่ว่ามันเป็นการเกิดความประทับใจนะคะเกิดความประทับใจแล้วก็เขาเรียกว่าฝรั่งเขาเรียกว่าทัชชี่มันจับใจมันจับใจแล้วก็เป็นที่ประทับใจของผู้คนนะเราจะเห็นได้เลยว่าสื่อมวลชนนี่ขึ้นบอกอู้ว้าวนี่เห็นไหมนี่คือ the first lady นะ the first lady ที่คนเนี่ยนะคะของแต่ละประเทศประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยประชาชนชาวไทยนะก็มีความรักแล้วก็ความประทับใจนะคะในความกล้าหาญนะคะของสมเด็จพระราชินีสุทิดาของเรานะคะในอเมริกาเขาก็มีความประทับใจในสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเขาด้วยนะคะและหลังจากที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะที่นะคะท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวว่าให้คำพูดว่าให้เครดิตในชัยชนะครั้งนี้ต้องขอบคุณนะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเขาแล้วก็บอกเลยว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดแล้วก็คนที่ พร้อมที่จะเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่ยิ่งใหญ่นะที่สุดยอดแล้วก็คนอเมริกันก็จะรักเธอเนี่ยมาโอ้พูดมาแค่นี้คนก็แบบกรี๊ดเพราะว่า action เนี่ยมันได้ทำออกไปแล้วนะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแต่วันนี้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เราจะให้เวลาตรงนี้นะฮะกับเธอหน่อยที่น่าสนใจมากก็คือกัมมาลาแฮร์ริสนั่นเองนะคะโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะจะขออนุญาตเล่าเรื่องประวัติของเธอคุณอาจจะได้ฟังประวัติของเธอมาแล้วนะประมาณแถวๆเดือน ตั้งแต่ที่เธอ ออกมานะคะได้นะตอนนั้นก็เรียกว่ามีการนะคุยกันนะกับว่ากับคุณแทมมี่นะคุณแทมมี่ดักลาสนะคะกับกามาลาแฮร์ริสเนี่ยนะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้หญิงโจไบเดนเนี่ยเขาก็มีความคิดนะคะก็ว่าเอ้ยต้องเอาผู้หญิงขึ้นมา ซึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องบอกเลยนะว่าการที่เขาเอาผู้หญิงขึ้นมาเนี่ยนะมาเนี่ยนะเป็นเบอร์2เป็นรองประธานาธิบดีกับเขาเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่มันแบบสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะเพราะอะไรรู้ไหมคะว่าคือคุณรู้ไหมที่เซาท์แอฟริกายกตัวอย่างที่เซาท์แอฟริกาเนี่ยนะเขาใช้ทูตต่างประเทศเนี่ยนะเป็นผู้หญิงจำนวนนี้เยอะมากทำให้อะไรที่มันแข็งๆเนี่ยมันก็จะอ่อนลงนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอโจไบเดนเขาใช้แบบผู้หญิงเนี่ยที่ถึงแม้ว่ามีการ nominate กัน2คนว่าจะเป็นแทมมี่หรือเป็นกามาลาคนไทยก็เชียร์นะเราก็เชียร์แทมมี่ดักลาสมากๆเลยนะแต่ว่าผลออกมาหวยไปออกที่กามาลานะกามาลาแฮร์ริสนั่นเองนะฮะที่กามาลาแฮร์ริสเนี่ยนะก็จะเป็นคนที่แบบว่าสุดยอดมากๆวันนี้ก็ขอมาเล่าเรื่องของความสุดยอดของผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้นะเธอเป็นคนที่ต้องเรียกว่านะเป็น American Come First เธอเนี่ยนะจะเป็นคนที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตของเธอเนี่ยนะเขาเรียกว่าเธอเนี่ยนะเป็นที่หนึ่งเป็นคนแรกในหลายๆเรื่องนะพร้อมที่จะสร้างประวัติศาสตร์เพราะว่าในตอนนี้นะเธอก็เป็นคนแรกที่เป็นรองประธานาธิบดีนะหญิงคนแรกนะแล้วก็เป็นรองประธานาธิบดีหญิงคนแรกนะฮะที่มีส่วนผสมนะเชื้อสายนะฮะ mix ทั้งนะฮะอเมริกันนะฮะดำนะฮะเป็นอเมริกันดำนะฮะแล้วก็นะฮะSouth Asian นะฮะ South Asian ก็คือเป็นคนอินเดียนะฮะอินเดียที่มาจากสายใต้เห็นไหมคะสองอย่างเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเธอก็มีนะคะประวัติในการทำงานของเธออย่างเช่นเป็นอัยการหญิงคนแรกนะคะเป็นวุฒิสมาชิกคนแรกเนี่ยเธอจะเป็นคนแรกๆเลยเพราะนั่นคือแปลว่าไงฮะแปลว่าอุ๊ยแบบว่าเธอเนี่ยแบบว่าสุดยอดในการแบบว่า ก้าวเข้าไปข้างหน้าเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่านะตอนแรกที่มีฮิลลารีฮิลตันขึ้นมาเนี่ยนะท้าชิงในตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยกับ โดนัลด์ทรัมป์ตอนนั้นเนี่ยคนก็คิดว่าโหน่าจะมีประธานาธิบดีหญิงคนแรกแต่ปรากฏว่าไปเพลี่ยงพล้ำไปแพ้ซะก่อนนะแต่ขณะเดียวกันเขาก็บอกเลยนะว่าถ้าเกิดสมมติว่านะท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยอยู่ไม่ครบเทอมกามาลาแฮร์ริสก็อาจจะเป็น ประธานาธิบดีหญิงคนแรกด้วยก็ได้ เห็นไหมคะว่าอันนี้มันคือนะฮะในการที่เราพูดคุยกันว่าว้าวอันนี้มันคือการสร้างความประทับใจให้กับผู้หญิงทั้งโลกเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคุณฟังเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าคุณแซลลี่เนี่ยนะฮะเราไม่ได้เป็นคอการเมืองแต่ว่าเกิดส่วนตัวไปนับไปแล้วเนี่ยบ้านเดียนเองเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับ diplomat เหมือนกันครอบครัวเราก็มาจากครอบครัว diplomat ช่วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้มาเล่าว่านี่คือทำให้โลกเนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการมาของนะคะการมาของกามาลาแฮร์ริสเนี่ยนะคะก็ทำให้นะคะผู้หญิงทุกคนเนี่ยมันไปปลุกเร้านะตอนนี้คือผู้หญิง2คนเนี่ยนะคือดร.จิล ไบเดนนะคือภรรยานะฮะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะฮะก็ทำให้เกิดแบบแรงกระเพื่อมในเรื่องของการศึกษาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทำให้ผู้หญิงอเมริกันเนี่ยจะมาสนใจเรื่องของการศึกษามากขึ้นนะทำให้อาชีพครูได้รับการยอมรับนะฮะได้รับการสนใจเนี่ยมากขึ้นนะฮะแล้วก็การศึกษาของอเมริกาเนี่ยจะมีการพัฒนามากขึ้นนะคะและคนในวงการศึกษาของอเมริกาก็จะมาเป็นใหญ่เป็นโตมากขึ้นด้วยนะฮะในส่วนของกามาลาแฮร์ริสเนี่ยนะคะก็บอกเลยนะโจไบเดนตอนที่เขาขึ้นมานะประกาศชัยชนะเขาก็บอกเลยว่าจะต้องทำให้อเมริกาเนี่ยนะ be respected นะฮะแปลว่าได้รับความเคารพนะให้เกียรติให้เรียกว่าการยอมรับแล้วกันนะการยอมรับการให้เกียรติยกย่องเพราะว่าที่ผ่านมาโอ้ย4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคืออเมริกาเขาก็รู้สึกว่าประเทศเขาก็ย่ำแย่ในเรื่องของ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเกียรติยศศักดิ์ศรีของอเมริกาบอกอเมริกา great again มันไม่รู้สึกว่ามัน great มันรู้สึกมัน regret อะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยออกมาเลือกตั้งครั้งนี้กันแบบท่วมทะลุท่วมท่วมท่วมท้นอะไรประมาณแบบนี้เป็นต้นนะคราวนี้ พอมาดูถึงนะมาดูถึงชีวิตเส้นทางชีวิตของกามาลาแฮร์ริสนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะน่าสนใจมากๆคืออะไรคะหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าเธอเป็นลูกครึ่งแต่บางคนบอกเป็นลูกครึ่งบอกเฮ้ยก็เป็นคนดำเฮ้ยก็เป็นคนดำจริงเหรอเอ้ยก็เป็นคนอินเดียเอ้ยเป็นคนอินเดียจริงเหรอจริงๆแล้วเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งของนะคนที่มีผิวสีเข้มนะสองอย่างเลยคือคุณแม่ของเธอเนี่ยนะเป็นชาวอินเดียนะครอบครัวของคุณแม่นะของคุณกามาลาแฮร์ริสนะก็ถือได้ว่าเป็นคนระดับ diplomat นะฮะเพราะว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยเป็นนักการทูตนะเป็นนักการทูตที่ดูแลแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับพวก refugee นะฮะและคราวนี้เนี่ยคนที่นะอยู่ในระดับที่มีการศึกษาเป็นระดับที่มีการศึกษาของอินเดียเนี่ยนะเขาก็นะต้องการที่จะไปเรียนหนังสือถ้าเป็นไปได้เขาก็จะไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันแล้วสมัยคุณยายนะคุณยายต้องคุณแม่ของคุณ กามาลาเนี่ยนะก็ขอพ่อว่าจะให้ไปเรียนต้องการไปเรียนหนังสือเขาบอกเลยว่าเธอต้องการจะไปเรียนที่เบิร์กลีย์นะต้องไปการที่เรียนเบิร์กลีย์ที่อเมริกาพ่อก็บอกว่าพ่อเนี่ยสามารถที่จะจัดทุนทรัพย์เนี่ยนะให้ไปได้เนี่ย1 ปีแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยนะเธอต้องไปจัดการดูแลตัวเธอเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ของคุณกามาลาแฮร์ริสก็เลยบินมานะมาที่อเมริกาบินมาคนเดียวเลยนะเพราะค่าใช้จ่ายสมัยนั้นก็แพงอะเนาะใช่ไหมก็บินมาที่อเมริกาแล้วก็เรียนนะฮะทางด้านของ nutrition Nutritious นะคะก็คือเรื่องของอาหารเรื่องของยาเรื่องของอะไรเงี้ยก็จะไปทางด้านนู้นนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนู้นขณะเดียวกันเนี่ยนะเธอก็มีคุณแม่เนี่ยก็มีความสนอกสนใจในเรื่องของการเมืองด้วยเช่นเดียวกันก็เลยไปเจอคุณพ่อของกามาลาแฮร์ริสเนี่ยเป็นชาวจาไมกันเพราะฉะนั้นผมคนนี้เนี่ยก็เป็นทรงแบบชาวจาไมกันเลยคือเป็นคนผมหยิกผิวดำนะคะมาจากไหนครับจาไมกันเนี่ยคือมาเหมือนถ้าเกิดประเทศเดียวกับบ๊อบมาเล่ที่มานะก็เป็นคนที่เป็นคนผิวสีเข้มนะฮะเป็นคนผิวสีเข้มก็เลยมาแต่งงานกันนะฮะแล้วก็ไปเจอกันตอนที่ทำงานการเมืองนะไปแบบ marching ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอกันนะแต่ว่ามีชีวิตอยู่กัน5ปีคุณพ่อคุณแม่ก็เลยแยกทางกันนะฮะแล้วคุณแม่ของคุณกามาลาแฮร์ริสนะฮะก็เลยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ตอนนู้นเป็นต้นมานะฮะแล้วคุณแม่เนี่ยนะก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะทางด้านของนะการเมืองเนี่ยนะฮะ นะเป็นคนที่มีอิทธิพลด้านการเมืองนะต่อกามาลาแฮร์ริสด้วยนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวในวัยเด็กของเธอนะฮะพอกามาลาแฮร์ริสเนี่ยนะคะได้ชนะการเลือกตั้งนะคะที่อินเดียเขาก็โอ้โหมีการเฉลิมฉลองนะฮะนักข่าวจากที่อินเดียก็ตื่นเต้นเพราะนั้นคือได้รับ feedback เป็นอย่างดีคราวนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเนี่ยสิ่งอันที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคืออย่างที่บอกไปนะเวลาคนอินเดียเวลาพูดไปอะไรเนี่ยโอ้พูดไปก็โอ้ yeah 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 คนอินเดียก็จะ welcome ก็จะ nice โอ้ yeah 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 ทุกอย่างทุกอย่างดีหมดทุกอย่างดีหมดทุกอย่างดีหมดก็จะสั่นหัวสั่นหัวเจ๊บอก yeah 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 เรื่องนี้จริงๆนะเรื่องนี้จริงก็ yeah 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 ทุกอย่างก็จะดีหมดเลยทีเดียวนะแต่ดีบางทีจะไปต่อเนี่ยไปต่อเนี่ยไปก็ไม่เป็นละไปก็ไม่ถูกแล้วว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอินเดียเนี่ยนะเวลาพูดที่ดีที่สุดตกลงที่ดีที่สุดคือไงวะต้องให้อินเดียกับอินเดียเขาพูดกันเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในการที่อเมริกานะคะจะมาเชื่อมต่อความสัมพันธ์กันเนี่ยนะโอ้โหต้องบอกเลยนะว่าท่านรองนะท่านรองประธานาธิบดีเนี่ยนะจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดจริงๆเลยด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะคราวนี้นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่า ดูขึ้นมาแล้วก็แบบสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่ที่บอกไปว่าการที่เป็นผู้หญิง ขึ้นมาเป็นระดับนี้เนี่ยก็ไม่จะเป็นเรื่องธรรมดาโอ้โหนะฮะคุณกามาลาแฮร์ริสก็ถูกเมาส์มาก็เยอะเหมือนกันทีเดียวนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะในงานสายเรื่องของผลงานของเธอเนี่ยเธอก็ถือว่าสุดยอดจริงๆว่ามาถึงระดับนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเธอแต่งงานนะฮะกับสามีของเธอสามีของเธอเนี่ยแหละค่ะก็เป็นสามีของเธอและครอบครัวของเธอก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันเพราะสามีของเธอนะคะก็มีความสำคัญนะคะในการที่จะเป็นผู้ที่นะคะมีบทบาทเป็น the first second man in USA นะคะเห็นไหมคะว่าเขาจะมีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง สุภาพสตรีหมายเลข2แต่คราวนี้เนี่ยพอสุภาพสตรีของเขาเนี่ยนะคะเป็นผู้นำขึ้นมา เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ต้องเป็น the second man นะตำแหน่งไม่ได้เป็น the first lady นะคะเป็น the second lady เป็น the second man the first นะคะก็คือเป็นคนแรกเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ชายหมายเลข2ของสุภาพสตรีหมายเลข2คนแรกของอเมริกา เพราะฉะนั้นอันนี้คือว่าเขาก็พูดกันเล่นๆ แต่มันเป็นเรื่องจริงก็ the first second man นะคะนี่แหละค่ะคือแบบโอ้อันนี้คือเป็นอะไรที่มันเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะดักเอ็มฮอกเนี่ยนะคะคือสามีของเกมาลานะคะตอนที่เขาแต่งงานกันเขาก็มีลูกมา2คน เพราะฉะนั้นกามาลาก็เป็นคุณแม่ โดยที่ไม่ต้องมีลูกเลยนะคะออกมาก็ลูกโตเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีเข้ากันได้อย่างดีนะกับครอบครัวนะก็เป็นเรื่องที่น่ารักมากนะคะคราวนี้มาพูดถึงนะคะว่าเป็น ดักเอ็มฮอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดเหมือนกัน เป็นคนที่มีฐานะดีนะคะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะเป็นเศรษฐีแล้วก็เป็น millionaire นะถ้าเกิดเป็นฝรั่งเขาก็บอกเป็น millionaire เลยทีเดียวนะทำหน้าที่ทุกอย่างไปด้วยกันนะเขาบอกเป็น barrier นะก็แบบว่าเป็น barrier คือเป็นกำแพง เป็นทุกอย่างของกำราเวลาออกที่ออกหาเสียงด้วยกันคือ1นะเป็นบอดี้การ์ดนะฮะก็เช่นเดียวกันค่ะเวลาที่ไปหาเสียงก็จะมีผู้คนที่แบบว่ามีมาต่อต้านนู่นนี่นี่นั่นเวลาที่เฮ้ยเบอร์หนึ่งเอาไม่อยู่อย่างเช่นเคยไปทีนึงลุกขึ้นมาบนเวที moderator เนี่ยค่ะต้องลุกขึ้นไปทำแบบว่า เขาเรียกว่าหนึ่งจัดการไล่หรือว่า control ตรงนั้นออกไปพอ control ไม่ได้เบอร์2เบอร์3ปุ๊บโอ้โหนี่นะฮะดักเอ็มฮอกก็ต้องลุกขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะขณะเดียวกันเวลาที่จะขึ้นไป speech นะเวลาขึ้นไปเป็นจะ speech บนเวทีต้องทำหน้าที่อะไรคะต้องทำหน้าที่ MC ต้องทำเป็นด้วยเห็นไหมต่างหากเลยต้องทำหน้าที่ MC นะหรือบางทีพอออกไปในการที่แบบเราไปคนนี้เป็นคนเยอะใน Public ต้องเป็นอะไรคะต้องเป็น cheer up กามาลากามาลากามาลากามาแบบนี้เลยโอ้โหเรียกว่าสุดยอดคือถนนในการที่จะไปเลือกตั้งด้วยกันเนี่ยมันต้องทำงานเคียงคู่กันไปนะคือซีนนี้เป็นซีนที่เราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะคะในวงการเมืองนะเพราะว่าอย่างผู้ชายก็ออกไปคนเดียวเลยผู้หญิงก็เก็บตัวอยู่บ้านเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นถึงแม้ว่านะฮะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะฮะก็คือภรรยาของประธานาธิบดีไม่มีงบประมาณไม่มีเงินเดือนให้นะฮะหรือว่า the first second man นะฮะสามีนะฮะของรองประธานาธิบดีก็ไม่มีเงินเดือนให้นะฮะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือเขาทำงานช่วยกันเต็มที่นะเขาจะรู้สึกว่าครอบครัวให้มีซีนของครอบครัวถึงแม้ว่าข้างหลังเนี่ยบ้านแบบอาจจะแตกสุดอะไรเงี้ยหรือว่าเตียงจะหักไม่หักแหล่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นการหนึ่งสร้างภาพไหมสร้างภาพ2แต่เป็นการที่ทำให้เห็น role model ว่าในเรื่องของ Family เรื่องของครอบครัวนั้นจำเป็นแล้วก็สำคัญมากด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นคนที่มีให้นะเพราะอย่างพวกนักการเมืองหรือพวกใหญ่ๆเนี่ยค่ะคือเขาก็จะดูในเรื่องของซีนของการเป็น ครอบครัวตัวอย่างถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย wife abuse ตบตีภรรยาอย่างเงี้ยไม่ได้นะหรือว่า2นะบางเรื่องบางทีแบบมีชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ถือว่าเป็น scandal ในระดับของนักการเมืองผู้ที่จะเป็นผู้นำระดับผู้นำที่จะเป็นนายกเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะมี scandal แบบเนี้ยไม่โอเคนะแต่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในความน่ารักนะฮะของนะ the first นะฮะ second man นะของ USA เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่านะยังขณะที่ยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่ง แต่ว่านี่คือสิ่งที่สังคมอเมริกันขาดหายไปนะก็คือว่า 1 เรื่องของความรัก เรื่องของความสนใจ เรื่องของแรงดลบันดาลใจ inspiration influencer ที่ทำให้ทุกคนอยากจะลุกขึ้นมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นคือนี่คือสิ่งเป็นที่ซีนที่เกิดขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าวิดีโอที่ได้ให้ดูไปนะคะว่าสุภาพสตรีนะคะหนึ่งพระองค์นะคะของประเทศไทยก็คือพระราชินีนะคะแล้วก็นะสุภาพสตรีหมายเลข1และหมายเลข2ของอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ3สุภาพสตรีนี้คือผู้หญิงที่นะทรงอิทธิพลมากๆต่อประเทศไทยและก็ต่ออเมริกาในตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่ในวันนี้พูดแล้วเนาะเพราะนั้นก็ต้องขอยืมประโยคที่เป็นประโยคคลาสสิกมากๆเลยนะของท่านอดีตประธานาธิบดีของอเมริกาจอห์น เอฟ เคนเนดีนะเขาบอกว่า don't ask นะคะ what the country do for you ask what you do for the country นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่ขออะไรค่ะดิฉันก็จะขอทำสิ่งที่ฉันทำได้ทำดีนะคะให้กับประเทศไทยของเรา คุณก็สามารถนะคะทำดีได้นะคะให้ช่วยกันนะคะกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ไปให้กับเพื่อนๆของคุณดูด้วยนะคะแล้วมาเจอกันนะคะวันจันทร์จนถึงวันศุกร์กับสาลินี ปันยารชุนที่วิทยุครอบครัวข่าวทุกวันค่ะ